สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้ตัดสินใจส่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคลให้กับยูเครนโดยทำเนียบขาวเชื่อว่าอาวุธดังกล่าวจะช่วยให้ยูเครนลดทอนการลุกคืบของกองกำลังรัสเซียได้อย่างไรก็ตามอาวุธดังกล่าวจะถูกอนุญาตให้ใช้เฉพาะในพื้นที่ที่สหรัฐถือว่าเป็นดินแดนของยูเครนเท่านั้นและเป็นแบบควบคุมการระเบิดได้เพื่อลดความเสี่ยงอันตรายในระยะยาวทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในระหว่างการเยือนสปป.ลาวว่าทุ่นระเบิดที่มีการจัดหาให้กับยูเครนจะเป็นทุ่นระเบิดที่ไม่ได้พร้อมระเบิดอยู่ตลอดเวลาแต่ควบคุมว่าเมื่อใดที่จะให้ทุ่นระเบิดทำงานและระเบิดเองดังนั้นจะทำให้เป็นเรื่องที่ปลอดภัยกว่าทั้งนี้ในช่วงก่อนหน้านี้เราได้จัดหาทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังให้พวกเขาไปแล้วตั้งแต่แรกแต่เนื่องจากว่าตอนนี้การสู้รบได้พัฒนาไปไกลมากซึ่งเป็นเพียงอีกขั้นหนึ่งของการช่วยเหลือเท่านั้นลอยออสตินกล่าวด้วยว่าจุดเน้นของเราคือการช่วยเหลือยูเครนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของพวกเขาและพวกเขาได้ร้องขอสิ่งเหล่านี้มาด้วยดังนั้นตนคิดว่าการจัดหาสิ่งเหล่านี้ให้ถือเป็นเรื่องที่ดีและเนื่องจากรัสเซียไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในการสู้รบได้พวกเขาจึงเปลี่ยนยุทธวิธีโดยไม่ได้ใช้กำลังยานยนต์เป็นอาวุธหลักอีกต่อไปแต่รัสเซียได้ใช้กำลังจากภาคพื้นดินเพื่อมาหนุนให้กำลังยานยนต์ได้เดินหน้าได้และนั่นคือสิ่งที่ยูเครนกำลังต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ยูเครนจึงต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปช่วยชะลอความพยายามของกองทัพรัสเซียก่อนหน้านี้สหรัฐได้จัดหาทุ่นระเบิดเครเมอร์ให้กับยูเครนซึ่งออกแบบมาเพื่อทำร้ายหรือว่าสังหารทหารเช่นกันแต่ต่างจากทุ่นระเบิดที่กำลังจะจัดส่งให้ตรงนี้ทุ่นระเบิดเหล่านี้จะถูกวางไว้บนพื้นดินและสามารถจุดชนวนได้จากระยะไกลอย่างไรก็ตามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนั้นถือเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากโดยสนธิสัญญาออสตาวาได้ห้ามอาวุธประเภทนี้ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาและรัสเซียจะไม่อยู่ในหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประเทศที่ให้สัตยาบันก็ตามแต่ยูเครนได้ให้สัตยาบันกับเรื่องนี้ในปี สองพันห้า และได้ถูกสหประชาชาติกล่าวหามานานแล้วว่าละเมิดพันธกรณีของตน ขณะเดียวกันนั้นทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับหากสหรัฐตัดเงินทุนทางทหารที่ให้กับยูเครนบอกว่าถ้าสหรัฐตัดสินใจเช่นนั้นตนก็คิดว่าจะต้องแพ้แต่ยังไงก็ตามเราจะอยู่สู้ต่อไปเรามีผลผลิตของเราแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเอาชนะและตนคิดว่ามันไม่เพียงพอที่จะอยู่รอดเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากต้องเลือกนั้นเราก็ตัดสินใจว่าจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งตอนนี้ช่วงเวลานี้ขึ้นอยู่กับความสามัคคีของเราในยูเครนและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าความสามัคคีระหว่างยูเครนและก็สหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสหรัฐอเมริกานั้นเริ่มที่จะดำเนินการในการจัดหาจัดส่งอาวุธน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของประธานาธิบดีโจไบเดนที่นั่งในตำแหน่งผู้นำสหรัฐนะครับก็คงจะต้องรอดูว่าสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยครับจะกลายเป็นปัญหาหลักให้กับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ที่จะมารับตำแหน่งต่อจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ